คือมีคนไข้รายหนึ่งนะอายุ สามสิบสี่ ปีนะคนไข้เนี่ยเป็นท้องลม แต่จากการที่เราซักประวัติไปเนี่ยทำให้เรารู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง คือคนไข้เนี่ยไม่รู้ว่าท้องเท่าไหร่ แต่เรารู้แน่ๆว่าเขาท้องต่ำกว่า สิบสอง สัปดาห์ คืออยู่ในไตรมาสแรก คุณหมอตรวจเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของการตั้งครรภ์เนี่ย หนึ่งจุดห้า เซน ตอนนี้เราต้องรู้ว่าไอ้คำว่า หนึ่งจุดห้า เซนเนี่ยเรามองไม่เห็นตัวเด็กหรอก แต่ถ้า สองจุดห้า เซนไม่เห็นจุดตัวเด็ก เราสามารถวินิจฉัยได้เลยว่าเป็น blighted ovum แต่ หนึ่งจุดห้า เซนเนี่ย เราก็ต้อง question mark ไว้เหมือนกัน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยที่เขาดูแลเนี่ยเขาไม่ได้เจาะค่าเบต้า ซี จี ปกติเวลาเราดูแลคนไข้ เหล่านี้นะคนที่ตั้งครรภ์ขึ้นมาให้เราเจาะ ค่าเบต้า เอช ซี จี หรือค่าการตั้งครรภ์ไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ว่าใครผิดหรือใครถูกนะ อย่างกับคุณหมอเนี่ยเขาเขาเขาตรวจสองครั้งห่างกันหนึ่งอาทิตย์ปรากฏว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าเดิม อย่างเงี้ยจริงๆแล้วสามารถที่จะวินิจฉัยได้ว่า เป็นเป็น blighted ovum หรือว่าเป็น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 ท้องลมได้ เพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันไม่โตขึ้น และในช่วงอายุครรภ์ช่วงแรกๆเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจะโตขึ้นค่อนข้างเร็ว ประการที่สองที่ได้ข้อมูลมาก็คือเขาบอกว่าเส้นผ่าไอตัวขอบ ของถุงการตั้งครรภ์เนี่ยไม่เรียบ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลสำคัญอีกข้อหนึ่ง ถ้าเป็นหมอที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสูตินรีเวชเนี่ยเขา อาจจะไม่ต้องเจาะก็ได้ นะแต่ว่าในฐานะ consultant หรือว่าที่ปรึกษาเรามาอย่างเงี้ย ถ้าถ้ามีข้อมูลจากจากจากการเจาะเลือดค่าเบต้า ซี จี เนี่ยเราบอกได้ทันทีเลย แต่คนนี้เนี่ยเขาดูในครั้งแรกแล้วเขาเขาเขาห่างจากนั้นไปอีกหนึ่งอาทิตย์เขาดู ปรากฏว่าไอ้ค่า diameter หรือว่าค่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันเท่าเดิม แล้วขอบมัน มันเป็นหยักด้วย มันเป็นอันที่เรียกว่า ไม่ไม่เรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยอาจจะเป็นแบบที่เขา วินิจฉัยก็ได้ว่าเป็นเป็นท้องลม